สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากใน YouTube ไปประมาณ สองสาม วันนะคะ ก็ไม่นานนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสิบอันดับสกุชชี่ที่มีแท็กที่ชอบกันนะคะ ก็หลายๆคนอยากให้ทำนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นแท็กอะคืออยากให้ทำเป็นสิบอันดับสกุชชี่อะยังไงก็ได้ที่ชอบนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาทำแบบเป็นแท็กก่อนละกันนะคะ เพราะว่าส่วนตัวอยากทำด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาบอกข่าวดีเพื่อนๆคือเราสอบติดม สี่แล้ว เย้ ตบมือรัวๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เพื่อนๆให้เรามาในคอมเมนต์อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะอันดับที่สิบของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ มันคือรีพิมารุนะคะอันนี้ เอฟ ซี ให้มาเนาะเป็นน้องหมีนะคะ มีแท็กอย่างนี้น่ารักมากๆเลย นี่ นุ่มสโลว์ด้วย
เก้านะคะก็คือตาเดเป็นแซมมี่เดอะพาทิเซียนะคะ ไม่ใช่แซมมี่เดอะวากาชิพาทิเซียนะคะนี้เป็น ของที่ เอฟ ซี ให้มาเหมือนกันนะคะนี่คิตตี้ให้มา อันนี้เป็นโดรายากิหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันน่ารักดีนะ ก็เลยชอบแล้วแท็กคือแบบโอ๊ยมันน่ารักมากดูดูแท็กใกล้ๆนะคะ ดูความมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวของมันคือน่ารักมากชอบมาก
แปดนะคะ ใช่ก็คือตาเด เป็นสองตัวนี้เลย ชื่อชื่อจูจูจังกับฟูฟูจังนะคะ ถ้าจะไม่ผิดนะ พี่ชอบเพราะว่ามันน่ารักมาก ดูหน้าตาบ้องแบวของมัน นี่นะคะจะเป็นแท็กของเขา แบบความสโลว์ไม่เท่าไหร่อะแต่ว่าแบบความน่ารักอะยกให้เลยนะคะ นิ่มๆอันนี้ เอฟ ซี ก็ให้มาอีกแล้วนะคะ ที่ผ่านมาคือแบบ เอฟ ซี ให้มาทุกอันเลย แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นฟูฟูจังชอบเท่ากันนะสองตัวนี้ น่ารัก หน้ามันแบวมากเลยนะ <laughs> ตัวสกุชี่ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ
ที่เจ็ดนะคะก็จะเป็นนี่เครปนะคะ เป็นเครปคิตตี้นะ อันนี้ เอฟ ซี ก็ยังคงให้มาค่ะ <laughs> โอเค เป็นเครป นี่เป็นแท็กนะคะ มีบาร์โค้ดด้วย นุ่ม slow นะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบมาก
ที่หกนะคะของเราก็คือ นี่เลยจะเป็นวาฟเฟิล ชินามอโร่นะคะนี่ มีเป็นแท็กอย่างนี้ slow มาก นิ่มมากเลยเนาะ
อันดับที่ห้านะคะ มีสองชิ้นอีกแล้วนะคะ ก็คือตะเดเป็นสองตัวนี้คือชอบเท่ากันอีกแล้วนะคะ เป็นชินามอนโร่ทั้งคู่เลยนะ ก็ชินามอน ชินามอนโร่ตัวแรกจะเป็นครีมพัฟนะคะ นี่ นุ่ม slow มาก แต่มัน slow น้อยกว่าอันนี้นะ แต่ว่าเรารู้สึกชอบอันนี้มากกว่าเพราะว่าเนื้อมันเนียนกว่านะคะ ชอบอันเนี้ยมันน่ารักกว่าด้วยอะไม่รู้เหมือนกัน มี tag เป็นแบบนี้ อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นชินนามอนโรแบบตัวเลยนะคะอันนี้เป็นแบบเนื้อมันจะเงาเงาๆนะแบบของแท้เลยอะ slow มากน่ารักมากมาเป็นตัวเลยนะคะ มีเป็น tag แบบนี้ด้วย
อันดับที่สี่นะคะของเราจะเป็นตะเด เป็นโดนัทคิตตี้อย่างนี้นะคะ เป็นสีแบบกาแล็กซี่ฟุงฟิงนะคะ อันนี้น่ารักมากชอบมาก slow ด้วยเห็นไหมแกร นี่ดูดิ มีแท็กนะคะ
ที่สามนะคะก็จะเป็น อันนี้เพิ่งได้มาใหม่เลยนะคะ เป็นคาปิเค้กนะคะ ใช่เค้กหรือเปล่า ไม่แน่ใจน่าจะเป็นเค้ก มี tag แบบนี้ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะ น่ารักมาก มีตัวคาปิอยู่ข้างบนนะคะ slow มากอะ่ะ ดูดีมัน slow มากเลยนะ น่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ที่สองนะคะก็จะเป็นตะเด โดนัทแฮมเบอร์เกอร์นะคะของ Hello Kitty slow มาก ชิ้นนี้ชอบมากอะ่ะ ดูความ slow มีแท็กนะคะเป็นแบบนี้ ที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆก็คงงงใช่ไหมว่าแบบเอ้ยอันดับที่หนึ่งของเราคืออะไร มีแท็กก็ไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ มีอีกอันนึงค่ะที่เราชอบมากๆก็คือตะดะตะดะตะดา นี่คือแบบว่าคิดไม่ถึงใช่ไหมว่าที่มันจะเป็นแท็กด้วย คือมันเป็นแท็กนะคะ แล้วมันก็ใหญ่มาก เนี่ยเป็นแท็กที่ใหญ่มากๆ นี่เป็นซุป rainbow super jumbo strawberry นะคะ มี rainbow ตรงนี้ด้วยนะ ชิ้นนี้ชอบมาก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 ชอบที่สุด ในแท็กนะคะ slow มากเลยอะ น่ารักใช่ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย